จริงๆงานที่เข้ามาส่วนมากมันจะเป็นงาน
ทุกรูปแบบค่ะแล้วไม่หลากหลายค่ะหลากหลายมากๆเลย
ไม่ใช่แค่เดินแบบอย่างเดียวอะไรแบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยพาเด็กๆมาออกงานมีคนอยากคุยด้วยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ
ตั้งรับทันไหมครับว่างานมันเข้ามา
ไม่ทันจริงๆค่ะไม่ทันจริงๆไม่ทันได้ตั้งรับเลย ตั้งตัวไม่ทันค่ะ
มันเยอะเบอร์ไหนพี่โย
อาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย week หนึ่งอย่าง
อาทิตย์
เออมันมาแบบไหนมันมาแบบไหน
เงี้ย ถ้าเทียบกับแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็หลายวันอยู่ค่ะแต่ว่าก็พอมีเวลาให้เราได้แบบอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพาเด็กๆออกไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยก็ยังพอมีเวลาอยู่
อ่า
แต่
ก็วิ่ง <laughs> ก็ไปได้ค่ะ3งานก็ไปได้ มาก
มันต้องปรับ
มากกว่านั้นก็ไหวค่ะ
มันต้องปรับตัวยังไงบ้างที่มันต้องแบบว่ามาวิ่งเหมือนเป็นแบบ working woman อย่างที่เราเคยเป็นมาก่อน
ปรับตัวยังไงล่ะคะก็ มีสติก่อนมีสติอย่างแรกมีสติรับโทรศัพท์ก่อนว่าวันนี้จะไปงานไหนไปทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยส่ง reference หาช่างผิดคนบ้างผิดวันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สับสนบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าคือนอกจากเรื่องงานมันก็ยังมีเรื่องชีวิตให้จัดการอะหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบมีสติมากๆ
เพราะหลายคนมองว่าโยคือสวยพร้อมใช้คือโทรไปปุ๊บก็คือได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบรอนู่นเลยคือแบบ
ได้เลยพร้อม เหมือนพร้อมเหมือนพร้อม
เราพร้อมอย่างนั้นนะ
อ๋อยินดีมากค่ะพร้อมใช้ <laughs> พร้อมใช้มากๆค่ะ
จริงๆงานมันทำให้เราแบบผ่อนคลายจากช่วงที่ผ่านมาด้วยไหม
มันก็ทำให้เรา ยุ่งจนเราไม่ต้องแบบฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้นะ
แสดงว่างาน
ให้ มีสิ่งให้เรา concentrate ละกัน
ไม่งั้นถามเลยกับ
อะไรนะคะ
ใช้งานบำบัด
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้จริงๆมันก็ช่วยนะมันช่วยให้เรายุ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เรา concentrate กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยจนเราจะได้ไม่ต้องไปคิดกังวลเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถามมาดิ โย
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันค่อนข้าง กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเป็น step ไปแต่ว่าโชคดีที่มีเพื่อนมีทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือเราอยากได้อะไรเราอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้ทุกคนก็พร้อมที่จะเต็มที่ที่จะช่วยเรา
กับวันนี้โย100%อย่างหมายถึงจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์
สภาพจิตใจ
เอาจริงๆก็ยังไม่ร้อยนะก็ยังไม่ร้อยหรอก
แต่โยรู้สึกว่าหลายคนมองว่าเรา strong กำลังใจที่ส่งมาให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือไอดอลของฉัน
ตกใจอ่ะไม่ได้คาดคิดว่าคนจะมองเห็นเราในแบบแง่มุมนั้นคนจะรู้สึกว่าแบบ inspire ในสิ่งที่เราทำไปอะไรอย่างเงี้ยที่โยพูดไปก็คือเราก็แค่อยากออกไปบอกว่าเราจบกันไม่กินดีแล้วนะเราแค่อยากจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันควรจะทำแค่นั้นเลยเท่านั้นจริงๆ
แสดงว่าโยก็ได้อ่านคอมเมนต์
ด้านบวกที่แบบเข้ามาหา
ได้อ่านค่ะยอมรับว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึก ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจให้ support เราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเรามองตัวเองตอนแรกเราคิดไหมว่าเฮ้ยเราจะ
แสดงว่าโยก็ไม่คาดคิดกับ
จะแต่งได้ขนาด
strong ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
No ไม่เอาจริงๆคนอาจจะเห็นว่า strong แต่ว่าลึกๆอ่ะเราก็ผ่านช่วงที่มัน เลวร้ายมาแล้ว ช่วงที่เราอ่อนแอ มันก็มีไม่ใช่ว่าไม่เคยอ่อนแอมีช่วงที่เราอ่อนแอ แต่ว่ามุมมองณวันนั้นอ่ะเราอาจจะแข็งแรงขึ้น
เออ
ประมาณนั้นค่ะ
ทุกวันนี้เพื่อนยังผลัดกันมา
ผลัดค่ะผลัดกันมาเวนี้ คนนี้มากินข้าวเย็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อน support เต็มที่มาก
เออ
ไม่ได้มี moment ไหนที่อยู่คนเดียวเลยใช่ไหม
เอออยู่คนเดียวมันก็ต้องมี moment ที่แบบว่าเหม่อลอย
นอนไงคะ
แต่หลายคนบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวอาจจะเหม่อลอยหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่า
moment ตอนนอนเนี่ยค่ะ แต่ก็มีนอนกับหมา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เราไปดูหนังคนเดียวไง
เผอิญว่าโรงนั้นมันต้องซื้อเป็น
sofa bed
มันต้องซื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอ่ะก็ได้ลองดูเนาะอะไร
อ่ะแล้ว
ที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ
แล้วพอได้ทำมันเป็นยังไง
เออ
เออ
บ้าง
พอต้องใช้ชีวิตคนเดียว
รีวิวนี่รีวิวต้องซื้อตั๋วสองใบ
เออซื้อตั๋วสองใบ
อยู่คนนอนคนเดียวเลย
มันก็กว้างมันก็สบายเหมือนกันนะ
อ่ะ
แล้วไม่โทรชวนเพื่อนค่ะทุกคนเลย
เปิดประสบการณ์ใหม่ในชีวิตใช่ไหม
เตียง ไม่เป็นไรก็โอเคก็ไป ทำคนเดียวอะไรบ้างก็ได้ ก็เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อน
หนังที่ดูเป็นหนังเศร้าหรือหนัง comedy
หนังอะไรอะดูน่ะ ดูน่ะ
ดู
ยังไง
แล้วมีภารกิจอะไรไหมฮะที่แบบฉันอยากทำคนเดียว
ภารกิจคนเดียว
คนเดียวเห
กิน
เออ
รอ
ข้าวคนเดียวอะไรเงี้ย
มีไหมเออ
กินข้าวคนเดียวทำประจำอาจจะมีเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จองยัง
เพราะหลายคนกังวลในสิ่งที่ว่าถ้าโยต้องมาทำคนเดียวเราจะชินไหมหรือว่าเรามันจะ
ไม่ชินหรอกไม่ชินหรอกมันก็ต้องเรียนรู้เนาะเรียนรู้ไปทีละ
เว้ง
step อะไรอย่างเงี้ยมองอีกมุมนึงเราก็ได้ explore เราเหมือนกันในมุมบางอย่างที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็ challenge ดี
แต่หลายคนมองว่าพี่โยเป็นแบบไอดอลของการเริ่มต้นการเริ่มต้นไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เริ่มต้นได้หมด
เริ่มต้น
อ่
<laughs>
เรามองยังไงพี่โย
า set zero set zero
หรอเหรอคะเหรอคะ มันก็ถือว่า มองโอกาสละกันมองโอกาสที่เราได้ ทบทวนตัวเองว่าเราสามารถ ไปทางไหนได้ เราต้องการอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยโยว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่เราได้กลับมาคิดทบทวนตัวเองว่าอยากทำอะไร อยากไปตรงจุดไหน อะไรอย่างเงี้ย
มองเห็นข้อดีของการกลับมาใช้ชีวิตคนเดียว
โอเคก็เห็นนะก็เห็นข้อดีว่า ตอนนี้เราก็จะได้พิจารณาหรือมองอะไรในสิ่งที่ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าเราอยากทำอะไร ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของสองคนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือพิจารณาเป็นตัวเองเป็นหลักจริงๆ
ตอนนี้คือเราก็ move on เต็ม ที่เลย
move on ค่ะ move on เต็มที่ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องของ part ของความรักอีกอะเราจะ move on เลยไหมหรือว่าขอแบบอ่ะ calm down calm down ก่อนอะไรอย่างงี้
อย่างที่บอกว่า ถามว่าตอนนี้พร้อมไหมตอนนี้ไม่พร้อมไม่ได้ เหมือนมันยุ่งจนมันได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นไปเลยไม่ได้มองหา แต่ก็ไม่ได้กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นะคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเอง
อ่า
มีความสุขมีชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อน
อ่า
ก็คือขอจัดระเบียบชีวิตตัวเอง
แล้ว ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันยุ่งยุ่งมากจริง
อ่า
ถามจากเรื่องงานรู้สึกตัวเองฮอตขึ้นไหมคะ
เออฮอตไหม
เหมือนมีงาน
ๆไม่ได้รู้สึกไม่
หลายคนบอกว่าพี่โย
เรื่องไหน
โสดแล้ว
โสดแล้วสวย
สวยออร่าออร่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นน่ะแค่รู้สึกว่าเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ
แต่น้อมรับใช่ไหมคะ
อะไร น้อมรับค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเดี๋ยวคุณวุ้นเส้นก็จะพาเราไปมู
ว้ายเหรอคะ
พระแม่ลักษมีต้องมาแล้วนะ
เหรอคะยินดีค่ะพี่วุ้น
อย่างเพื่อนอ่ะ เชียร์ทั้งแบบ
จัดหามาหมายถึงว่าเหมือนดิวผ่านเพื่อน
จัดหาทั้งช่อดอกไม้งานแต่งนั่น
เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างงานแต่งพี่ฟุกเนี่ยพี่ต้นหอมก็คือผลักสุดฤทธิ์โยเกิร์ตอยู่อันเชื่อไหมโยไม่เคยไปรับช่อดอกไม้งานแต่งพวกนี้เลยนะไม่เคยเลยไม่เคยเลย
อ่า
งานแรก
งานแรกที่ออกไปตรงข้างหน้าเวทีเพราะคุณต้นหอมค่ะคุณต้นหอมลากไปโยเกิร์ตคุณต้องมา
อ่า
คุณต้องมาแต่ตอนนั้นเราก็มีคู่แข่งที่น่ากลัวคือพี่อ้ำ
ต้องเกิด
ใครวันนั้นใครได้
พี่อ้ำค่ะพี่อ้ำ
แต่เขาส่งต่อให้เราเลย
แล้วพี่อ้ำก็น่ารักมากบอกว่าไหนๆโสดด้วยกันแล้วก็ขึ้นไปรับด้วยกันนะคะ
เราเชื่อไหมคนได้ช่อดอกไม้
จะต้องมีละต่อไปน่ะ
ยังไงดีอ่ะพี่อ้ำเขาก็บอกเขาก็รับมาหลายงานแล้ว
แต่เรางานแรกเราก็พูดเลยว่า
เอางานแรกเราต้องผ่าน
ดูดิพี่อ้ำเขาก็รับมาหลายงานแล้วนะ
อันนั้นถือว่าเป็นเคสยกตัว
อาถรรพ์พี่อันเป็นเคสอาถรรพ์
เอาว่าเดี๋ยวรอดูงานไหนที่โยรับได้ด้วยตัวของโยจริงๆแล้วกัน
อ่า
หรือจะเป็นงานคุณวุ้นเส้น
อ่า
แต่โยก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าจะมีคนมาอยากทำความรู้จักเรา
ไม่ได้ติดอะไรก็คือมีเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็คือเพื่อนของโยคือน่ารักมากกันไว้ก่อนบอกแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไม่
จริงๆมีโจทย์ไหมพี่โยว่าแบบใครที่จะเข้ามามันต้องประมาณไหนยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ใจเย็น
เออ
ไม่ยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้ว่างคิดอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
ถ้าสำหรับเรามุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปไหมพี่โย
เปลี่ยนไปไหมก็เปลี่ยนนะก็เปลี่ยน ตอนเหมือนกันคบกันเป็นแฟนกันเรามุมมองเราจะเป็นอีกแบบนึงแต่ด้วยณ ตอนนี้โมเมนต์นี้ช่วงชีวิตนี้อายุเท่านี้ มุมมองมันก็เปลี่ยนไปแหละยอมรับว่าเปลี่ยนไป
อย่างตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงโยเรื่องการนอนพี่โยเคยเห็นสัมภาษณ์ว่าแบบ นอนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแบบ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้กลับมาเป็น
ใช้วิธี
เหมือนเดิม
ใช้วิธีไหนที่ให้เป็นตัวเองได้บ้าง
ออกกำลังกายบ้างเหมือนพยายามหาเรื่องรีแลกซ์อะไรดูก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันก็ยังมีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอยู่ยังไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนปกติอะค่ะก็ค่อยๆปรับแหละ
จริงๆเราเคยคิดมาว่าอยากจะแบบ ไปปรึกษา
จิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะมีเพื่อนคอยแนะนำนะมีเพื่อนเคยแนะนำแต่โยรู้สึกว่า เหมือนพอผ่านไปอ่ะเราก็ค่อยๆดีขึ้นนะอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ปรับด้วยตัวเองก่อน
สุดท้ายแล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมโสดแล้วสวย เพราะคนงงว่าโสดปุ๊บสวยแบบเหมือนแบบเออส้วยแล้วพุ่งอ่ะ
ไม่รู อ่ะขอบพระคุณละกันขอบพระคุณทุกคำชม
สวยลอยมา
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่หลายคนก็บอกว่าเราแบบยืนเชิดได้เต็ม
feel แบบว่า
อ่า
เออโสดสวยแพงรู้สึกว่า
เปล่า เขาถามว่าเห็นมีมตัวเองบ้างไหม
เห็นมีมค่ะขอบคุณมากน่ารักมาก
ความรู้สึกที่ได้เชิดยืดตัวตรง
เพราะหลายคนรู้สึกว่าแบบว่า
มันเป็นยังไง เราจะต้องอาจจะต้องแบบอะไรเงี้ย
เพราะบางคนรู้สึกว่าถ้าเจอเหมือนโยอาจจะทำไม่ได้เท่าโยเรามีแนะนำหรือว่ามีการให้
ตก
เชิดดึงตัวเอง
กำลัง
คือเห็นรูปเป็นมีมที่เป็นมีมยิ้มกับที่ยืนน่ะ
ยังไง ยืน
ยอมรับว่าตกใจเพราะเราไม่คิดว่ามันเป็นภาพเราก็เป็นของเราปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างปกติแต่ที่รูปออกมามันแบบอู้
เอาเราไม่ได้
ด้วยสถานการณ์มันดูทรงพลังนะ
แล้วยิ้มมุมปากแบบนั้นมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หลายคนพยายามตาม
ใช่ โยก็พยายามทำเหมือนกัน
ซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ดีมันไปเอง
มันไม่รู้ตัวหรอ
ใช่ค่ะไม่รู้ตัวนะตอนนี้ก็แบบเวลามีคนมาขอถ่ายรูปขอยิ้มแบบโยเกิร์ตก็จะแบบเอาละไง
อ้าว
เอาละไงทำยังไงอ่ะ
ยิ้มแบบโยเกิร์ตแล้วก็ยืนแบบโยเกิร์ตด้วย
เราจะทำยังไงอะไรเอาไม่รู้ตัวว่ามันออกมาเป็นแบบนั้น
อ๋อสรุป ชาวเน็ตเขากินแทนไปเหรอคะเนี่ยแต่กินแล้วโดนใจโยเกิร์ตไหม
<laughs> ชอบค่ะกดไลค์
ไม่อย่างนั้นก่อนจบอ่ะทำ
ยิ้มแบบโยเกิร์ตเลยเหรอ
รูปนั้นรูป
สักหนึ่ง
สักหนึ่ง
รูป
โยเกิร์ต
อะไรยิ้มแบบโยเกิร์ตเหรอ
จิกกล้อง
ยิ้มแบบโยเกิร์ตที่แบบ
รอบ
ยิ้มมุมปาก
อาบีฟทรงพลัง
ขาวไปเลย
ทำ attitude เหมือนเราใส่แบบ
บีบ
ทรงพลัง
ยิ้มแบบโยเกิร์ต
ชนะฉันมา
ไหล่ต้องยืดอย่างนั้นตึงนะ
แต่ต้องยืดแต่ต้องตรง
ไหล่ยืดหลังตรงนะ จิกกล้องมาหน่อยแก
พอแล้ว
ยิ้มแบบโยเกิร์ตด้วยฝึกยิ้มแบบมุมปากอะไรสักอย่าง
ฝึกยิ้มแบบมุมปาก
ฝึกทุกวันก็ยังทำไม่ได้ตามรูปนั้น
ยิ้มแบบเบาๆอะที่แบบ แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยังทำไม่ได้
ใช่ทำไม่ได้ยังงงเหมือนกันเห็นรูปมาแล้วก็ตกใจมากค่ะ
โอเคขอบคุณ
จะผ่าน
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะเบาๆเบาๆ
ขอบคุณจริงๆพูดไปหลายรอบแล้วขอบคุณตรงนี้อีกครั้งคือ ขอบคุณที่ support อุ้ยเดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้แล้วนะ <laughs> มีความหมายกับโยมากๆเป็นกำลังใจที่ดีมากๆขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ
ใจนะคะโย
love love อ่ะยิ้ม
ยิ้มค่ะ ยิ้มมุมปากค่ะ
เดี๋ยวก็ไปฝึกก่อนนะ
วันนี้เราไม่ต้องเห็นปาก
มันต้องมาโดย inner เนาะ เราบังคับไม่ได้นะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตดีไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปเหมือนกัน
โยก็ยังไม่รู้ตัวเองเลย
พี่จอยก็ยังหน่อย
ใช่กลางว่าพี่
แยกไม่ออกเหรอ
เอา
อุ้ย
เอา
เอาไงดีล่ะ
ต้องพูดยังไง
จะเสียเพื่อนนะจะเสีย
ต้องตอบยังไง
จอยพูดแล้วจะเสียน้องไหมล่ะ
ต้องตอบยังไงเหรอ